ขอเรียนเชิญนายแพทย์ชำนิจิตตรีประเสริฐผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์นะคะได้กล่าวแถลงข่าวเกี่ยวกับการบูรณาการการทำงานเกี่ยวของกรมการแพทย์ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
นมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรม พระเทพสุวรรณเมธี คณะสงฆ์กทมนะครับ กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับพลตำรวจโทโสภณวิสุทธิวงศ์แล้วก็เครือข่ายที่ทำงานร่วมกัน ผมในนามของกรมการแพทย์โดยโรงพยาบาลสงฆ์ได้รับมอบหมายจากกรมการแพทย์ ในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ ไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องรักษาหรือฟื้นฟูสภาพเท่านั้นแต่ว่าได้รับผิดชอบในการดูแลตั้งแต่การส่งเสริมและป้องกันสุขภาพพระสงฆ์ให้เป็น ดูแล้วให้พระสงฆ์มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วพระสงฆ์ได้เป็นผู้นำชุมชน ในเรื่องของการดูแลสุขภาวะโดยองค์รวมนะครับ ในภาพรวมที่ผ่านมาในส่วนสุขภาพพระสงฆ์นั้น ก็พบว่าพระสงฆ์ก็จะเป็นโรค NCD เป็นหลักนะครับแล้วก็เรื่องของปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญในคณะสงฆ์ก็จะมี เรื่องของการสูบบุหรี่ พระที่อาพาธอยู่ที่โรงพยาบาลสงฆ์ 30% มีประวัติสูบบุหรี่ มานานนะครับแต่ตัวเลขนี้มีแนวโน้มลดลงไปเรื่อยๆทุกปีตั้งแต่ทางคณะสงฆ์ได้ประกาศนโยบาย จากมหาเถรสมาคมออกมา แต่กลับมีข้อมูลไปเพิ่มขึ้นในกลุ่มสามเณรที่บวชใหม่ แล้วก็ทำให้ ทางโรงพยาบาลสงฆ์ก็จะไปรณรงค์ในกลุ่มสามเณรนะจากที่ในวิดีทัศน์จะเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มสามเณรนะครับ แล้วก็ในกลุ่มสามเณรนั้นก็ จากตัวเลขที่กำลังจะเพิ่มขึ้นก็ตอนนี้ตัวเลขก็ คงที่แล้วก็เริ่มลดลงครับ จากสามเณรที่เข้ามีหลายรูปที่เลิกสูบบุหรี่ได้เลยนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่จะได้ถึง 34% นะครับ ทีนี้ในภาพรวมที่อยากจะ ทำต่อไปคือเราก็จะ เป็นฝ่ายที่จะเป็นสาธารณอุปถัมภ์นะครับในส่วนพระกีฬานุปถากนะครับซึ่ง เป็นแกนนำในเรื่องการดูแลสุขภาพทั้งในคณะสงฆ์เองและทำสาธารณสงเคราะห์ด้วย ในการที่ให้ท่านได้ดำเนินการได้อย่างสะดวกสบาย ก็จะจัดถวายความรู้ที่จำเป็นเพิ่มเติมร่วมกับทางกรมอนามัยและทางกทมและภาคีเครือข่ายกรมควบคุมโรคและอื่นๆครับ อีกทั้งก็สนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์หลายอย่างที่ท่านจำเป็นต้องใช้นะครับ แล้วก็มีความเชื่อมโยงระหว่างทางวัดกับทางโรงพยาบาลครับ ทั้งนี้ ตัวโรงพยาบาลสงฆ์เองก็เป็นเขต ปลอดบุหรี่ 100% อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วยรณรงค์ในโครงการวัด วัดประชารัฐสร้างสุขด้วยนะครับ ในการรณรงค์ทั้งตัวเรื่องของบุหรี่แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ ร่วมกับทางกทมด้วยนะครับ ก็จะเป็นงานที่ กรมการสงฆ์ได้ทำอีกส่วนหนึ่ง ที่เราได้ทำเพิ่มเติมไปก็คือการภาวนานิมนต์พระตรวจสุขภาพ อีกทั้งทำสมุดสุขภาพ ร่วมกับทางกรมอนามัย ซึ่งกรมอนามัยจะมีสุขภาพพระสงฆ์อยู่แล้ว แล้วก็มาปรับให้แบบเป็นอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเชื่อมโยง ซึ่งอันนี้เราก็จัดทำถวายคณะสงฆ์นะครับทำให้คณะสงฆ์มีประวัติสุขภาพ และสามารถที่จะ ดูแลสุขภาพตัวเอง อีกทั้งไปใช้บริการในส่วนที่จะรักษาให้เกิดความต่อเนื่องได้นะครับ นั่นเป็นส่วนที่ โรงพยาบาลสงฆ์โดยกรมการแพทย์มอบหมายให้ทำ เราอยากเห็นพระมีสุขภาพ เป็นสุขภาวะที่ดี เป็นผู้นำชุมชนในเรื่องของ การดูแลสุขภาวะครับ